สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ มื้อนี้ข่อยกะสิมาเฮ็ดอัน ปลาแซลมอนเกลือให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะผู้ลางคนอันคันเพิ่นบ่เคยเฮ็ดน่ะนะเพื่อผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ได้เอาไปเฮ็ดตามเนาะ เป็นปลาแซลมอนที่ว่าเฮาเอาไปเฮ็ดซูชิหรือว่าเป็นปลาที่กินดิบน่ะนะพี่น้องที่ที่เขาในเก้าปลาเขาขายกันเป็นปลาเกลือเนาะข่อยก็เอาเกลือเม็ดอันนี้นะพี่น้องโรยเฮาโรยเฮาโรยใส่กระดาษมันเด้อกระดาษตัวนี้เด้อพี่น้องเป็นกระดาษซับมันนะคะ เฮาก็โรยข้างล่างพื้นอันนี้อืมเสร็จแล้วเฮาก็เอาปลาแซลมอนเฮาไปล้างน้ำเย็นน้ำเย็นเย็นเลยเด้อพี่น้อง คันว่าน้ำบ่เย็นมันสิปลาเนื้อมันสิเฮ็ดให้เนื้อปลาบ่สดนะ เดี๋ยวค่อยล้างปลาก่อนเด้อ ค่อยล้างไปแล้วว่างหันค่อยก็อยากล้างอีกเพราะว่าค่อยล้างหนังมัน นี่นะพี่น้อง ปลาแซลมอนที่เฮาซื้อจากอันร้านค้าเนาะ เฮาโรยเกลือข้างล่างเนาะ เกลือโรยข้างล่าง เสร็จแล้วเฮาก็มาวางทับ ข้างเทิงจังซี่ พี่น้องแนมเห็นบ่จ๊ะ ข่อยสิวางกล้องใส่ดีให้หมู่เจ้าแนมเห็นคักๆเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่ดอกนี่อืม แล้ว เสร็จแล้วก็ โอเคข่อยเอากล่องมาวางนี่เจ้าสิได้เห็นคักๆเนาะ อืม โอเคเห็นคักแล้วเนาะบัดนี้ บัดที่นี่เกลือข้างล่างเนาะเอาเกลือใส่ข้างล่างเสร็จแล้วเราก็มาโรยข้างเทิงอีกเทื่อนึงอันปกติปลาแซลมอนคันซื้อมานะพี่น้องบางที่มันสิมีก้างอยู่หม่องนี้เด้อ ก้างขาวๆนี่เฮาดึงออกหม่องนี้เด้อดึงออกเด้อ บางที่ข่อยซื้อมาก็มีก้างบางที่ก็บ่มีก้างแต่อันนี้ซื้อมาบ่มีก้างนะคะ เจ้าก็เอาเกลือเกลือเม็ดนะ ใส่โรยจังซี่ ข่อยบ่รู้ว่าเกลือผงธรรมดาใส่ได้บ่ข่อยบ่รู้นะเพราะว่า ทุกครั้งที่ข่อยเฮ็ดข่อยก็ใส่แต่เกลือเม็ด ก็ใส่ให้มันทั่วแหละพี่น้องแล้วเราก็ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันทอๆกันให้มันเสมอเสมอกันนะ มาเต้นตะมาโลหิ
Joo.
ผู้ลางคนเพิ่นอัน อุ้ย สั่งพ่อใหญ่นี่ยามเฮ็ดอีหยังมักมาดูดยาเว้ย มาเปิด โทรศัพท์อีหยังข้างๆหูอีกเฮ็ดให้อารมณ์เสียอีกละ อืมเฮาก็เกลี่ยเม็ดเนาะพี่น้องเกลี่ยเม็ดอัน เกลือ เกลือนี่ละให้มันทอๆกันให้มันเสมอเสมอกันมองข้างๆนี่ก็เอามือแปะๆเอาจังซี่เด้อพี่น้องอืม พอให้มันมีเกลือติด แปะๆเอา ผู้ลางคนเพิ่นสิใส่น้ำตาลโรยข้างเทิงนิดหน่อยแต่ว่าข่อยสิบ่ใส่ข่อยเคยใส่แล้วเทื่อนึงมันสิเฮ็ดให้เนื้อปลาข้างเทิงนี่แข็ง แข็งบ่แซ่บใส่เกลืออย่างเดียวพอ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เอาเก็บไว้คืนนึงเนาะ เฮาก็ห่อกระดาษเก็บไว้คืนนึง เดี๋ยวค่อยล้างมือก่อนเด้อ ห่อกระดาษอันนี้แหละ กระดาษนั้นนี่แหละที่เขา แนวกินนี่แหละพี่น้องห่อไว้เลย คืนหนึ่งอันตอนนี้ก็ประมาณจักโมงก็บ่รู้ เดี๋ยวข่อยสิเบิ่งนาฬิกาจักหน่อยก่อนแล้วมื้ออื่นก็ เฮาก็เปิดเฮาก็เปิดออกซ้ำเวลาที่เฮาเฮ็ดมื้อนี้นะพี่น้อง ข่อยบ่รู้ว่าสูตรผู้อื่นเป็นจั่งใดแต่สูตรข่อยเป็นแบบนี้นะคะ นั่นแหละแล้วบัดที่นี้ข่อยก็สิไปเอาจาน ข่อยลืมหยิบจานมาบ่หั่น นี่พี่น้องเฮาก็ พับกระดาษไว้จั่งซี้แหละจ้ะ ก็ เอาวางจั่งซี้แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ อันนี้ก็บ่เป็นอิหยังเด้อ มันปิดอ่าก็แค่ปิด อันนั้นซื่อๆพี่น้อง หรือว่าเฮาข่อยว่ากลับจั่งซี้เลยดีกว่าโอเคกลับจั่งซี้เลยเนาะเพราะว่า กระดาษมันจะได้บ่เปิดบ่อ้าจั่งซี้นะพี่น้องนี่แหละ แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ คืนหนึ่งซ้ำเวลาที่เฮาเฮ็ดสมมุติว่าตอนนี้เป็นบ่ายโมงเนาะมื้ออื่นบ่ายโมงเฮาก็เปิดออก ก็แซ่บได้กินเลยพี่น้องเดี๋ยว มื้ออื่นยามตอนหั่นเนื้อปลาเด้อข่อยสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงแล้ว ข่อยจะเอาใบผักชีลาวโรยใส่นำแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดอีหยังกินน่ะนะพี่น้องมื้อมื้ออื่นจั่งมาเบิ่งกันต่อเนาะโอเคขอบคุณที่รับชมนะคะเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆอีหยังผู้ลางคนเพิ่นบ่รู้จักเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็เอามาเว้าสู่กันฟังผู้ใดว่าไร้สาระคือจั่งใดก็บ่ต้องเบิ่งเด้อค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะคะพี่น้องโอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบาย